ช่วงนี้รถที่ไม่มีทะเบียนค่อนข้างเยอะนะครับ ที่เอามาลงขายกันยังไงก็ ดูดีๆนะครับ เรื่องรายละเอียดเอกสารอะไรต่างๆนะครับ เพราะว่า รถบางคันเนี่ย อ่ามันไม่ใช่เป็นรถ ป้ายเรียกว่าอะไร ป้ายขาวนะแบบนี้นะครับ คือมันจะเป็นรถที่เป็นลักษณะรถ อ่าคิวรถวินรถสองแถวอะไรต่างๆนะที่เขาวิ่งตามจังหวัดต่างๆนะครับ แล้วก็ เขาก็ไม่ได้วิ่งแล้วเขาก็เอามาขายต่อรถพวกที่เป็น ป้ายเหลืองนะครับรถ อ่าเขาเรียกว่าอะไรรถสาธารณะปะนะอะไรประมาณนี้ที่ที่วิ่ง วิ่งคิวอ่ะวิ่งวินนะครับรถพวกนั้นคือถ้า กรณีโอนเนี่ยคือมันต้องไปยกเลิกสัญญากับ สหกรณ์อะไรต่างๆเขาก่อนนะครับ ถึงจะเอามาจดทะเบียนใหม่ได้ ซึ่งมันขั้นตอนยากนะครับ ขั้นตอนยากบอกก่อนถ้าเกิดเป็นมือใหม่เนี่ย ผมไม่แนะนำนะ แนะนำเป็นรถที่มีป้าย ทะเบียนถูกต้องไปเลยนะครับขาวๆไม่ต้อง โอนย้ายให้วุ่นวายนะครับ ก็ แพงหน่อยนะครับ แต่สบายใจครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆไปซื้อ รถถูกจริงนะ แต่ถ้าเกิดมาโอนไม่ได้เนี่ย บางครั้งเสียของนะครับนะเสียเที่ยวด้วยแล้วก็บางครั้ง เจ้าของรถเก่าเขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันโอนได้ไม่มีปัญหาซื้อไปก่อนเดี๋ยวไปโอนที่หลังอะไรประมาณนี้คือ ตกหลุมเลยนะครับ ตกหลุมเลย หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะให้ชัวร์ถ้าเกิดเขาบอกว่าได้จริงเนี่ยก็ให้เขาทำอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยซื้อขายอย่างนั้นก็ได้นะครับ ให้เปลี่ยนป้ายเป็นอ่าเป็นป้ายขาวก่อนก็ได้นะ ยังไม่ต้องโอนก็ได้ คือ ถ้าเขาตั้งใจจะขายอยู่แล้วยังไงสักวันหนึ่งเขาก็ต้องเปลี่ยนนะครับนะเปลี่ยนเป็นชื่อเขาแล้วก็มาขายเราก็ได้นะเขายอมนะ อันนี้เพื่อความชัวร์ครับแนะนำ แนะนำสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่อยากจะได้รถ กระป๋อนะครับ เพราะว่ามันไม่เหมือนชาวบ้านเขา มันมีรถพวกที่เป็นรถคิวรถวินเยอะแล้วการจดใหม่นี่ยากนะครับ มันไม่เหมือนกับ รถทั่วไปนะครับ ไม่เหมือนกับรถทั่วไปที่ยกเลิกแล้วก็ เอามาจดกันง่ายๆครับ อันนี้ก็ให้ข้อมูล ไว้นะเพื่อนๆที่อยากได้หลายๆคนเห็นเขาเอามาลงขายกันราคาถูกๆเนี่ยก็ สนใจนะพอเจอราคาแสนกว่าก็เฮ้ยทำไมมันแพงนะซื้อหลักหมื่นดีกว่าสี่ห้าหมื่น นะครับ อพอซื้อไปแล้ว หลงเชื่อเขาไปแล้วต้องยอมรับว่ามี คนพ่อค้าที่ไม่หวังดีก็มีเยอะนะครับ พ่อค้าที่ เขาขายแพงหน่อยอาจจะมองว่าเฮ้ยทำเขาหลอกขายหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับแต่ต้องดูที่สภาพรถด้วย รถเก่านี่บางครั้งรุ่นเดียวกันแต่ถ้า รายละเอียดการ ดูแลรักษาเจ้าของเดิมเนี่ยเขา ไม่ได้ดูแลรักษาดีก็ต้องเอาไปทำเยอะเนี่ยมันก็มันก็ถูกได้นะต่อให้เป็นรถรุ่นใหม่ๆนะครับต่อให้เป็นรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยถ้าถ้าไม่ได้มีการดูแลรักษารถรุ่นเดียวกันราคาก็อาจจะ ต่างกันนะครับอันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ราคารถแต่ละ แต่ละคันไม่เหมือนกันทั้งที่เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ ก็ต้องดูตรงรายละเอียดรถด้วยบางคนถามรถรุ่นนั้นรุ่นนี้เท่าไหร่ครับประมาณเท่าไหร่ แต่ด้วยที่ มันต้องดูสภาพนะมันไม่ใช่รถมือหนึ่งที่จะสภาพมาตรฐานมาจากโรงงานเดียวกันนะครับ มันก็ต้องดูเรื่องรายละเอียดต่างๆด้วยเครื่องเป็นยังไงนะครับล้อต้องปะผุทำ สีอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับจุดนั้นจุดนี้อะไร มีไหมหาง่ายไหมบางบางคันนี่บางรุ่นนี่เป็นรุ่นพิเศษนะ พอเอาลงขายปุ๊บเพื่อนๆก็สนใจให้ โฉมนี้มัน แปลกตาดีแต่ บางครั้งเนี่ยอย่างกระจังหน้าผมเนี่ยเพิ่ง กว่าจะหาได้นานมากนะเป็นรุ่นรุ่นพิเศษไฟนุ่งไฟหน้าเนี่ยเช็คดูดีๆนะ <laughs> ว่ามันเป็นรุ่นพิเศษหรือเปล่าเพราะว่าไม่งั้นโอ้ มันไม่ใช่ว่า เอ่อ จะหาไม่ได้นะบางครั้งหาได้แต่แต่มันแพงนะครับมันแพงเราก็ไม่อยาก จะหาไม่อยากจะใช้อีกมันก็ เว้าเว้าโวโวอยู่นะครับอันนี้ผมก็เอามาใส่ เหมือนกันก็ดูรายละเอียดอะไรต่างๆนะครับใครมีปัญหาอะไรก็สามารถข้อความมาสอบถามได้นะครับคนที่ขับรถเล็กด้วยกัน